ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก เจริญพร พวกเรา หลวงพ่อมานานๆถึงจะได้มาเทศแถวนี้สักครั้งหนึ่ง วันนี้ออกจากวัดมาตั้งแต่ตีสี่นะเพิ่งถึงอ่ะ โยมก็จะนิมนต์บอกให้นั่งพักก่อนบอกไม่ได้นะโยมที่นี่รออยู่นะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่จะรอเวลาได้ เพราะชีวิตเราเนี่ยหมดไปอย่างรวดเร็วเลย อย่างเด็กๆไม่รู้สึกนะพออายุเยอะขึ้นนะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเอง ชีวิตของคนเราโดยเฉลี่ย ประมาณ สามหมื่น วัน แค่นั้นนะ สามหมื่น วัน ประมาณเจ็ดสิบห้าปี ไม่มากไม่น้อยกว่านั้นเท่าไหร่นะ นี่ถ้าเรา จะใช้เวลาที่จำกัดเนี่ยอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด คนเราควรจะมีชีวิตอย่างมีความสุขไม่ใช่มีชีวิตที่จมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา สามหมื่น วันเนี่ย ถ้าเราทบทวนดูให้ดี มันมีวันเวลาที่เรามีความสุขสักกี่วัน วันเวลาที่ชีวิตเผชิญปัญหานะเผชิญความทุกข์เนี่ยเยอะเหลือเกิน เนี่ยคนนครสวรรค์นะน้ำท่วมตั้งเป็นเดือนๆนะ ชีวิตไม่มีความสุขหรอก แป๊บเดียวก็แก่นะแป๊บเดียวก็เจ็บแป๊บเดียวก็ตาย เดี๋ยวเราก็พลัดพราก จากคนที่เรารัก เดี๋ยวเราก็เจอสิ่งที่เราไม่รัก เดี๋ยวเราก็ผิดหวัง ในชีวิตนี่เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์นานาชนิด ถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการจิตใจของเราให้ดีนะ เราจะมีชีวิต แบบไม่คุ้มค่าเลย กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อกี้หลวงพ่อได้ยินแว่วๆกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย พอเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ทำไม จะต้องจมอยู่ในความทุกข์ตลอดไปเหรอ ถ้าเรา ไม่มีบุญวาสนาได้เจอคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็จำเป็นหรอกเราต้องเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์เรื่อยไป จากการที่เรามันมีโอกาสอันดี บุญกุศลส่งมา ไม่ได้เป็นมนุษย์เฉยๆหรอก ยังมีโอกาส ได้ฟังธรรมะ ถ้าเราใช้โอกาสที่เรามีมากกว่าคนทั่วโลกนะ คนในโลกยังมีคนสักกี่คนที่เขาได้ฟังธรรมะกระทั่งคนนครสวรรค์นะ ที่มาที่นี่กับคนที่ไม่ได้มาเนี่ยเทียบส่วนกันไม่ได้ พวกเราถือว่าเรามีบุญวาสนา เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วเรายังจะสนใจธรรมะด้วย นอกจากธรรมะแล้วไม่เห็นมีอะไร ที่จะทำให้ชีวิตเรามันเต็มมันอิ่ม ชีวิตคนในโลกมีแต่ความพร่องขาดอยู่ตลอดเวลาหิวอยู่ตลอดเวลาทุกข์อยู่ตลอดเวลา อาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านสอนทางไว้นะเป็นเครื่องปลดความทุกข์ออกจากจิตใจของเราได้ อัศจรรย์ ใช้คำว่าอัศจรรย์ที่สุดเลยไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องนึกไม่ถึง ว่าวิธีการ ที่จะปลดปล่อย จิตใจของเราให้พ้นจากความทุกข์นี่มีอยู่ คนที่มีโอกาสฟังมีไม่มาก คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังเขาก็ไม่มีโอกาส ที่จะปลดปล่อยจิตใจให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง งั้นพวกเรามาเรียนวิธีนะว่าทำยังไงใจเราจะพ้นทุกข์ เราจะมีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตอยู่หนึ่งวันก็มีความสุขทางหนึ่งวันนะมีชีวิตปีหนึ่งก็มีความสุขอีกปีหนึ่งอยู่ได้อีก สามสิบสี่สิบ ปีก็มีความสุขอีก สามสิบสี่สิบ ปี เป็นชีวิตที่ไม่ขาดทุน ชีวิตที่จมความทุกข์ไปเรื่อยๆนั้นขาดทุนนะ เราลองทบทวนชีวิตเราตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเราผ่านความทุกข์มาเท่าไหร่แล้ว เยอะแยะนะแต่เราแกล้งลืม เวลาความสุขนะเราก็ฝันฝันไปลองนึกทบทวนไปดูสิ่งที่เรานึกว่าความสุขที่สุดในชีวิตเรามันแค่ไหนกัน มันก็แค่นั้นแหละ ก็คือมันมาแล้วมันก็ไปหมดเลย วันนี้เรามาเรียนว่าเราจะจัดการกับจิตใจของเรายังไงให้มันพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ไม่ใช่ ทฤษฎีไม่ใช่ปรัชญา แต่เป็นหลักปฏิบัติซึ่งเราต้องลงมือทำจริงๆถ้าเราฟังธรรมะแล้วเราไม่เอาไปทำนะไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียเวลา ไปอยู่บ้านไปทำมาหากินยังได้สตังค์ เราเสียเวลาแล้วเราต้องเอาให้คุ้มนะวันนี้ตั้งใจเรียนตั้งใจฟัง การที่เราจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ได้เราต้องรู้ก่อนความทุกข์มันเข้ามาสู่ใจเราได้ยังไง คนอื่นทำให้เราทุกข์ไม่ได้ใจของเราถึงไม่ฉลาดนะทำความทุกข์ให้ตัวเอง คนอื่นสร้างปัญหาให้เราได้แต่สร้างความทุกข์ให้เราไม่ได้ อย่างมีแฟนแฟนทิ้งอกหักนะ เป็นปัญหาชีวิตใช่ไหม ตกงานเป็นปัญหาชีวิตน้ำท่วมบ้านเป็นปัญหาชีวิตเจ็บป่วยเป็นปัญหาชีวิต มันกระทบเข้ามาได้อย่างมากก็กระทบที่ร่างกาย จิตใจที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วนะปัญหาทั้งหลายมันเข้ามาไม่ถึงใจ อย่างเราเราอดข้าวเราไม่มีข้าวกินใช่ไหม ตัวที่เดือดร้อนนะร่างกายร่างกายต้องการกินข้าวต้องการบ้านอยู่ต้องการโน่นต้องการนี่ จิตใจ มันไม่ได้เดือดร้อนไปด้วยเราสามารถที่จะอยู่กับโลกนะอยู่กับชีวิต ท่ามกลางปัญหานานาชนิดท่ามกลางความทุกข์นะทางร่างกาย โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ได้ นี่เป็นศาสตร์ของพระพุทธเจ้านะ ที่ว่าพ้นทุกข์พ้นทุกข์นะ มันสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะเราฝึกฝนใจ จนบรรลุพระอรหันต์ไม่ยากนะ ฝึกไปจนบรรลุพระอรหันต์เนี่ย เราจะพ้นทุกข์ทางใจก่อน แต่ความทุกข์ทางร่างกายยังมีอยู่ งั้นพระอรหันต์ยังมีความทุกข์ทางร่างกาย ขนาดพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนะท่านก็เจ็บป่วยถ่ายเป็นโลหิตถ่ายเป็นเลือด ท่านยังทำกรรมของท่านไว้ท่านต้องรับผลกรรม หนีไม่รอดเลย แต่ทางจิตใจนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนะ สิ่งแวดล้อมจะเสียหายบ้านช่องจะพังคนรักจะทิ้งพ่อแม่ที่รักของเราตาย ลูกของเราตาย สามีนอกใจ ปัญหานานาชนิดนั้นถ้าเราฝึกจิตดีแล้วไม่ทุกข์หรอก ความทุกข์เข้ามาไม่ถึงใจ เราสังเกตลงไปเลยความทุกข์มันเข้ามาสู่ใจของเราได้ยังไง ถ้าเราอยากเมื่อไหร่เราก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละ สังเกตดูให้ดีนะถ้าเราอยากเมื่อไหร่เราทุกข์เมื่อนั้น อันนี้เป็นธรรมะขั้นกลางนะ ถ้าขั้นสูงแล้วก็มีแค่มีกายมีใจก็ทุกข์แล้วมีขันธ์ก็ทุกข์แล้ว อันนั้นไม่ใช่ขั้นที่เราจะเรียนกันหรอก เอาไว้ก่อน ไว้เรียนทีหลัง ขั้นนี้เรามาสังเกตดูถ้าเมื่อไรใจเราอยากใจเราจะทุกข์ มีความอยากมีความยึดก็มีความทุกข์ ไม่มีความอยากไม่มีความยึดก็ไม่มีความทุกข์นะทางทางใจนะแต่ทางกายมี สังเกตดูคนในโลกนะ เขาไม่เข้าใจตรงนี้เลย เขาจะไม่รู้เลยว่าถ้ามีความอยากแล้วมีความทุกข์เขาจะรู้สึกแค่ว่า ถ้าไม่สมอยากถึงจะมีความทุกข์รู้สึกไหม เรารู้สึกไหมถ้าเราอยากอะไรแล้วเราก็สมอยากเรามีความสุข แต่ถ้าอยากแล้วไม่สมอยากถึงจะมีความทุกข์ เรายังไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าถ้ามีความอยากแล้วจะมีความทุกข์ สติปัญญาของคนทั่วๆไปนั้นเห็นได้แค่ว่า ถ้าไม่สมอยากแล้วถึงจะทุกข์ถ้าสมอยากแล้วมีความสุข นี่เราลองมาเรียนว่าจริงหรือไม่จริง วิธีที่จะมาเรียนนะที่เรามาหัดรู้จิตใจของเราเองให้ดี ทุกคราวที่ใจเราเกิดความอยากใจจะเกิดความทุกข์สังเกตให้ดีนะไปหัดสังเกตใจของเราเอง การหัดสังเกตใจตนเองนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรใครๆก็ทำได้ แต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือละเลยที่จะทำ หลวงพ่อไปเทศที่เชียงราย เชียงราย เด็กห้าขวบ เด็กห้าขวบนะมาส่งการบ้านแต่ไม่ได้ส่งกับหลวงพ่อหลวงพ่อกลับไปแล้วก็ส่งกับลูกศิษย์หลวงพ่ออีกที ไปเล่าให้ คนที่ช่วยหลวงพ่อสอนฟัง บอกเขาเห็นความโกรธนะแต่ความโกรธมันอยู่แป๊บเดียวเด็กห้าขวบนะ ความโกรธเกิดขึ้นในใจนะพอเขาเห็นปุ๊บมันขาดไปเลย แล้วความโกรธนั้นมันอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง นะ เห็นไหมกระทั่งเด็กห้าขวบมันก็ดูเป็นการที่เราจะคอยรู้เท่าทันใจของเราจนเราเห็นความจริงนะว่าถ้ามีความอยากเกิดขึ้นก็มีความทุกข์ เบื้องต้นไม่มีอะไรยากหรอก เราคอยรู้ทันใจของเราบ่อยๆใจเรามีความสุขขึ้นมาเราคอยรู้ทันใจเรามีความทุกข์ขึ้นมาเราคอยรู้ทัน ใจเราเฉยๆเราก็รู้ทันใจเราโลภขึ้นมาเราก็รู้ใจเราโกรธขึ้นมาเราก็รู้ใจมันลอยไปฟุ้งซ่านไปก็รู้ทันใจหดหู่ก็รู้ทันนะดีใจก็รู้ทันเสียใจก็รู้ทัน ความรู้สึกทุกชนิดในใจของเราเนี่ย เรารู้ได้ทุกคน ใครไม่รู้จักโกรธมีไหม มีไหมในห้องนี้ใครไม่รู้จักว่าความโกรธเป็นยังไง รู้จักทุกคนใช่ไหม ใครรู้ไหมว่าความโลภเป็นยังไงใครรู้ลองยกมือซิว่าโลภเป็นยังไงรู้จักไหม เนี่ยนอกนั้นมือพิการ <laughs> นี่จริงเรารู้จักอยู่ตลอดนะโกรธเราก็รู้จักใช่ไหมโลภเรารู้จัก หลงเราก็รู้จักอิจฉาเป็นไหมรู้จักไหม ผู้ชายเคยอิจฉาไหมถามผู้ชายมีไหมอิจฉา มันหล่อกว่าเราเราก็อิจฉามันอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาหลวงพ่อก็เคยเป็นนะ เรื่องธรรมดา มันมีแฟนสวยเราก็อิจฉามัน กลัวเป็นไหม รู้จักกลัวไหม ที่วัดหลวงพ่อมีสิ่งที่น่ากลัวของคนในเมืองเขากลัวมากนะล่ำลือกลัวตุ๊กแก ฟังแล้วน่าสงสารเนาะ บางคนนะเจอตุ๊กแกเขาน้ำลายไหล บางคนเจอตุ๊กแกกลัว ทุกคนรู้จักความกลัวนะเกลียดเป็นไหมเกลียด เกลียดก็เป็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ยากอะไรหรอกที่เราจะรู้แต่เราละเลยที่จะรู้เท่านั้นเอง มีความสุขรู้จักความสุขไหม รู้จักทุกข์ไหม รู้จักกลุ้มใจไหม รู้จักกังวลไหมกลุ้มกับกังวลเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน รู้จักคำว่าเกรงใจไหมเกรงใจมีความรู้สึกไหมเกรงใจ พยาบาทอาฆาต ไม่นานาชนิดเลยนะหลวงพ่อเคยรวบรวมไว้ได้สองร้อยกว่าคำ นี่มีลูกศิษย์คนหนึ่งเข้าไปรวม ได้สามร้อยกว่าคำ บรรพบุรุษคนไทยเนี่ยเก่งที่สุดเลยนะในการที่จะแยกแยะความรู้สึกไปได้ละเอียดยิบเลย ความรู้สึกละเอียดยิบเลยเซ็งเซ็งกับเบื่อเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะ คับข้องใจนะคับแค้นเหมือนไหมกับคับข้อง ไม่เหมือนกันเนี่ย นี่ความรู้สึกนะคนโบราณเก่งนะ แยกแยะความรู้สึกเอาไว้ได้ละเอียดยิบไปหมดเลย เรารุ่นลูกรุ่นหลานนะเรา ความรู้สึกมัน ดื้อด้านขึ้นเลยก็ไม่รู้ รู้จักน้อยลงน้อยลง หลวงพ่อเคยรับราชการอยู่เคยถามเด็กคนหนึ่งเด็กพิมพ์ดีดนะ เด็กคนนี้ก็จีเนียสอัจฉริยะมากเลย สมัยนั้นเครื่องแฟกซ์เข้ามาใหม่ๆหัวหน้ากองก็ใช้ให้ไปส่งแฟกซ์ ไปส่งไปสภาพัฒน์ แล้วเดี๋ยวก็มารายงานว่ายังส่งไม่ได้หัวหน้าก็สั่งไปส่งอีก แล้วก็ส่งไม่ได้นะจนทางสภาพัฒน์โทรมาว่าส่งมาทำไมหลายแผ่น เด็กมันก็เถียงยังไม่ไปเลยยังอยู่เนี่ย อ๋อ กระดาษเนี่ยมันยังไม่ไป เนี่ย ไอ้เด็กคนนี้นะมันชอบฟังเพลง หลวงพ่อถามว่าเพลงนี้เพราะไหม ตอบว่าไงนะสนุกค่ะ มันไม่รู้จักคำว่าเพราะ เพลงนี้เพราะไหมคลาสสิกไหมไม่รู้จักรู้จักคำแต่คำว่าสนุก เพลงนี้ดีไหมไม่สนุก นี่ความรู้สึกแคบมากเลยเหลือแต่สนุกก็ไม่สนุกนะ และคนโบราณเนี่ยเขารู้จักความรู้สึกที่ถี่ยิบเลยละเอียดยิบเลยนะ เกรงใจเงี้ยโอ้โหไปแปลเป็นภาษาฝรั่งมันไม่แปลยังไงนะแปลยากนะ อิจฉาพยาบาท กลุ้มใจอะไรเงี้ย งั้นเรารู้จักความรู้สึกทุกชนิดได้อยู่แล้ว ต่อไปนี้ง่ายๆเลย ในใจของเรามีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นคอยรู้ทันไป ในใจเรามีความสุขรู้ว่ากำลังมีความสุข ในใจมีความทุกข์รู้ว่ามีความทุกข์ ในใจ มีศรัทธาอยากฟังธรรมนะรู้ว่ามีศรัทธา ในใจขยันอยากปฏิบัติแล้วพยายามปฏิบัติรู้ว่าเกิดความขยันหมั่นเพียรจะปฏิบัติ เกิดขี้เกียจก็รู้ทัน เกิดโลภก็รู้ทันเกิดโกรธก็รู้ทันเกิดหลงไปใจลอยก็รู้ทันฟุ้งซ่านก็รู้ทันหดหู่ก็รู้ทัน ลังเลใจก็รู้ทัน ให้คอยรู้ทันความรู้สึกนานาชนิดนะที่มันเกิดขึ้นในใจเรา หัดรู้บ่อยๆไม่ใช่รู้เพื่อเอาดีเอาวิเศษอะไรไม่ใช่รู้เพื่อเอาความดีความสุขความสงบนะ การปฏิบัติธรรมนั้นมันมีสองขั้นตอน ขั้นแรกทำไปเพื่อความสุขความสงบเรียกว่าทำสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานนั้นทำไว้ก็ดีมีประโยชน์จิตใจสบาย มันมีกรรมฐานอีกชนิดหนึ่งชื่อวิปัสสนากรรมฐานทำเพื่อให้เห็นความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเป็นของชั่วคราว นี่เราจะมาหัดให้เห็นตัวนี้ให้ได้นะ มาหัด อย่างความโกรธเกิดขึ้นในใจเราก็รู้กำลังโกรธอยู่เราจะเห็นเลยว่าอยู่ชั่วคราวเราก็หายไป ความโลภเกิดขึ้นความอยากเกิดขึ้นในใจเราเรารู้ทันว่าใจกำลังอยากนะความอยากจะหายไปหายเองนะ ความฟุ้งซ่านเกิดเรารู้ทันว่าจิตกำลังฟุ้งซ่านจิตจะสงบเอง นะ จิตหดหู่รู้ว่าหดหู่นะความหดหู่ก็ดับไป จิตมีความสุขเกิดขึ้นเราก็รู้ว่ามีความสุข ดับบ้างไม่ดับบ้าง เพราะความสุขเนี่ยเกิดกับจิตที่เป็นกุศลก็ได้เกิดจากจิตที่เป็นอกุศลก็ได้อย่างพวกเรามาฟังธรรมเรามีความสุขเนี่ยเรารู้ว่าจิตใจเรามีความสุขนะมันไม่จำเป็นต้องหายทันทีมันไม่เหมือนกิเลสนะ ถ้ากิเลสเนี่ยเรามีสติรู้ทันปั๊บเดียวนะมันจะดับของมันเองเลยอัตโนมัติเลย อย่างความสุขเกิดขึ้นในใจเรารู้ทันบางทีก็ดับบางทีก็ไม่ดับถ้าไม่ดับบางทีดับไปเลย ถ้าความสุขไหนเกิดจากกิเลส เกิดจากโลภะนะเกิดจากกิเลส ความโลภเนี่ยเวลาเกิดความโลภขึ้นมาเนี่ยในใจเราจะมีความรู้สึกสองอย่างเท่านั้น ไม่มีความสุขก็เฉยๆเวลาเกิดความโลภนะ แต่เวลาใจที่เกิดความโกรธเนี่ยจะมีความรู้สึกอันเดียวก็คือเกิดโทสะ จะไม่ชอบมันจะมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจความทุกข์ทางใจเนี่ยเกิดร่วมกับจิตที่มีโทสะเท่านั้นนะ เนี่ยเราจะค่อยๆหัดค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปมันจะเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะ ต่อไปเราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามานะมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ความโลภมาแล้วความโลภก็ไปความโกรธมาแล้วความโกรธก็ไป ความหลงมาแล้วความหลงก็ไปนะดีใจมาแล้วที่ความดีใจก็ไปความเสียใจมาความเสียใจก็ไป ใครเคยอกหักไหมห้องนี้มีไหมยกมือให้ดูหน่อย เนี่ยมีหลายคนนะอกหัก บางคนก็สมควรอกหักหรอกดูดู <laughs> บางคนไม่น่าจะอกหักก็อกหักกับเขาด้วยนะ ตอนอกหักนึกได้ไหมมันทุกข์ มันทุกข์เยอะนะ ยิ่งอกหักครั้งแรกทุกข์มากนะครั้งที่ยี่สิบเฉยๆ นะมันดื้อแล้วมันดื้อนะ เวลาที่เรามีความทุกข์มากๆเราเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้ว นี่เราคงจะทุกข์อย่างนี้ไปทั้งชาติแล้วงั้นพวกเด็กๆเนี่ย มีความรักแบบเด็กๆนะเรียก puppy love นะ มีความรักหวานแหววแต่รักแบบเด็กๆหวือหวา พอเจอคนอื่นก็ไปรักคนอื่นต่อ กระทั่งความทุกข์จากการอกหักนะมันอยู่ก็อยู่ไม่นานหรอก มันก็ต้องหายไม่มีใครทุกข์ทั้งชาติหรอก ใครเคยพ่อแม่เสียไปแล้วมีไหม เสียใจไหมอันนั้น เสียใจแล้วหายไหม หาย ไม่มีนะความทุกข์ถาวรไม่มีความสุขถาวรก็ไม่มี เนี่ยถ้าเราหัดมารู้ทันใจของเราไปเรื่อยสุดท้ายเราจะสรุปได้ ความสุขก็เป็นของชั่วคราวความทุกข์ก็เป็นของชั่วคราว กุศลก็เป็นของชั่วคราวอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงก็เป็นของชั่วคราว ให้ดูบ่อยๆนะคอยรู้ทันใจของเราบ่อยๆไว้เป็นกรรมฐานที่แสนจะง่ายเลยไม่ต้องนั่งสมาธิเยอะเลยนะ เพราะการกรรมฐานเนี่ยมันมีสองทาง ทางหนึ่งเหมาะสำหรับเรียกเหมาะสำหรับวิปัสสนายานิก ทางหนึ่งเหมาะกับสมถยานิกสมถยานิกหมายความต้องไปเข้าฌานก่อน ถ้าเข้าฌานแล้วออกจากฌานมามาเจริญปัญญา มาเจริญปัญญาด้วยการดูกาย กายเนี่ยเหมาะดูร่างกายเนี่ยเหมาะสำหรับพวกที่เข้าฌาน เพราะถ้าออกจากฌานมาจิตจะนิ่งๆดูดูจิตเนี่ยจะไม่มีอะไรให้ดูมันจะนิ่งอย่างเดียวเลย สำหรับการดูจิตดูใจเนี่ยมันเหมาะกับพวกวิปัสสนายานิกนะคือพวกที่เดินปัญญาเป็นหลัก ความสงบเป็นตัวประกอบ เนี่ยคนส่วนใหญ่ในยุคของเราเนี่ยเป็นพวกนักคิดวันๆนึงคิดมาก ใครรู้สึกตัวว่าคิดมากบ้างมีไหมยกมือให้ดูเนี่ยพวกคิดมากโอ้คิดมากเยอะนะ ถามเรื่องอื่นมีน้อยมาถามคิดมากนี่เยอะเลย ใครวันวันหนึ่งไม่คิดอะไรเลยมีไหม มีมีโต๊ะเนี่ยมันไม่คิดอะไรเลยนะ มีต้นไม้มีก้อนหินมันไม่คิดอะไรคนไม่คิดทั้งวัน แต่คนยุคเราเนี่ยคิดหนัก คิดเรื่องเรียนใช่ไหมคิดเรื่องทำมาหากินคิดเรื่องครอบครัวคิดเรื่องการงานคิดสารพัดจะคิดเลย คนที่คิดมากเนี่ยใจจะกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหมุนจีจีอยู่ทั้งวันเลย การที่เราคอยมารู้ทันใจนะ มันกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงมันสุขบ้างมันทุกข์บ้างมันดีบ้างมันร้ายบ้างเราคอยรู้ไปเรื่อย เราก็จะเห็นนะถึงจุดหนึ่งปัญญามันเกิด มันจะเห็นเลยความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวกุศลก็ชั่วคราวอกุศลก็ชั่วคราวทุกสิ่งในชีวิตเราที่เป็นของชั่วคราว กระทั่งความอยากที่หลวงพ่อพูดทีแรก ความอยากเกิดขึ้นความอยากก็เป็นของชั่วคราวนะแต่ทันทีที่ความอยากเกิดขึ้นสังเกตดูที่ใจเลยถ้าเราดูจิตดูใจชำนาญ ทันทีที่ความอยากเกิดขึ้นนะใจมันจะถูกบีบคั้น มันจะถูกเค้นนะมันไม่ได้สบายจริงอะ เวลาที่เราอยากมีความอยากขึ้นมาจะสมอยากหรือไม่สมอยากเรายังไม่รู้ในขณะนั้นรู้สึกไหมมีความสุขไหม อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งจะซื้อได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้เลยเงินมีหรือไม่มียังไม่รู้เลยทันทีที่ความอยากเกิดความทุกข์ก็เกิดแล้ว เนี่ยหัดดูของจริงในใจเรา ไม่ใช่ว่าต้องผิดหวังถึงจะทุกข์นะแค่ความอยากเกิดก็ทุกข์แล้วล่ะ นี่เราเฝ้ารู้เฝ้าดูในใจของเรานะความอยากเกิดทีไรก็ทุกข์ทุกที นะสภาวะทั้งหลายมาแล้วก็ไป การเห็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำลายความอยาก การที่เราคอยดูจิตดูใจเรื่อยๆนะเราจะพบว่าทุกคราวที่จิตใจมีความอยากจิตใจจะถูกบีบคั้นจิตใจจะมีความทุกข์ อย่างเราจะอยากจีบสาวสักคนนะ ถ้าไม่ได้คิดจะจีบเล่นๆนะคิดจะจีบจริงๆนะอยากได้ตัวมาอยู่บ้านเรา แค่แค่อยากได้มาใจเป็นทุกข์แล้วนะเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย จะหลอกเขาอีท่าไหนพูดดีๆคงไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ย ทันทีที่ความอยากเกิดก็ทุกข์แล้ว นี่วิธีทำลายความอยากนะก็ใช้วิธีรู้ทันที่จิตเรานี่แหละความอยากมันเกิดเรารู้ทันมันนะ รู้ทันไปความอยากมันจะหายอัตโนมัตินะ ความอยากเป็นกิเลส มันเป็นความโลภชนิดหนึ่งความโลภที่รุนแรงกลายเป็นความอยาก อยากได้นิดๆหน่อยๆก็ยังไม่ได้ ยึดเข้ามานะ ที